เจริญธรรมสำนึกดีนะคะ วันนี้นะคะวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันที่สองของงานมหาปวารณาของเราจัดแบบออนไลน์นะคะ ชาวพลังบุญนะคะ ร่วมใจกันนะคะ เตรียมตัวใส่บาตรนะคะ อยู่ที่หน้าร้านนะคะ เตรียมตัวใส่บาตรกันนะคะ เตรียมตัวใส่บาตรกันนะคะ อ่าวันนี้น้องมิ้งมาได้ร่วมใส่บาตรกับคุณแม่ด้วย <laughs> ร้านพลังบุญนะคะ ปิดบริการเพื่อให้พนักงานนะคะ มาร่วมกัน ร่วมกิจกรรมของทางวัดนะคะ คือร่วมงานมหาปวารณานะคะ ร้านพลังบุญปิดบริการตั้งแต่วันนี้นะคะ ถึงวันที่เก้านะคะ เปิดบริการอีกครั้งหนึ่งวันที่สิบนะคะ เพื่อร่วมงานมหาปวารณานะคะ เจริญธรรมค่ะป้า ญาติธรรมนะคะ มาคอยใส่บาตรนะคะ
จำมาสี่ห้าวันติดแล้ว
ไปเป็นหัวแถวอ่ะนี่เลย นี่หลวงปู่พิสุทโธ
อะไรสเตอร์สเตอร์อะไร ใครเอามาใส่ ของใครใส่รถใคร รถใคร
พอดีเขาให้เขาเอาไปเก็บข้างในก็เลยช่วย
นิดนึงนะคะ เด็กหญิงพักแกค่ะ <laughs> นี่นะคะสองมือไกวลูกนะทำงานด้วยนะคะเลี้ยงลูกด้วยนะคะ <laughs> ไปไป ฝึกไว้นะคะเรียนรู้งานตั้งแต่เล็กนะคะ
ขบวนพระบิณฑบาตอยู่ แกกำลังจะเสร็จ
บรรยากาศการใส่บาตรนะคะ ขอบคุณนะคะพลังเพน บรรยากาศการใส่บาตรนะคะบางส่วนของเช้าวันที่สองของงานมหาปวารณานะคะ สมณะและสิกขามานะคะเมตตาบิณฑบาตโปรดนะคะ ค่ะและในส่วนของร้านพลังบุญนะคะแผนกผักสดและผลไม้ยังมีจำหน่ายนะคะ บริการลูกค้านะคะ ตามปกติค่ะ ตลาดสันติอโศกเป็นตลาดนัดบุญนิยมนะคะร้านพลังบุญแผนกผักสดจำหน่ายผักสดและผลไม้ไร้สารพิษตามฤดูกาลนะคะ
ตรงนี้ใช่ไหม อ่าไม่เป็นไรได้ค่ะเจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบบาทอันไหนอ่ะ
จ้ามันให้เธอรู้จัก